ถึงแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
เราอยู่กันที่ไหนคะพี่พลอย
โปงยั้งม้าเออ
ใช่
ยั้งม้า มันเป็นกำเมือง มันเป็นภาษาเหนือที่แปลว่าแบบว่าพักก่อน
อืมภาษาเหนือ
แบบว่าเป็นแบบที่ที่พักม้า แล้วก็ให้เราถ่ายรูปสวยๆกับม้า
ว้าว ก็คือนั่งออกจากตัวเมืองประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ไกลมาก
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
เราจะได้รูปกันหรือเปล่า
แต่ อากาศวันนี้ดูจะเป็นใจเรามากเลยนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยเลยสวยแน่ๆ
ใช่
เดี๋ยวรอดูรูปด้วยนะ
รวบรัดเลยนะครับ เราบังคับม้าได้สามอย่างของร่างกายเรานะครับ ก็คือมือน่องน้ำหนักตัว
อือฮึ
ครูก็จะโฟกัสว่าให้ทำมืออย่างนี้ ให้ทำน่องอย่างนี้ ให้ทำตัวอย่างนี้ ส่วนหน้าสวยไม่สวยเนี่ยอ่าคนสวยอยู่แล้ว คนสวยอยู่แล้ว
เออ
ยิ้มไม่ยิ้มอยู่ที่ตากล้อง เชือกเส้นนี้เขาเรียกว่าสายบังเหียนนะครับ ซึ่งต่อเข้ากับเหล็กปากนะครับ เหล็กก็จะอยู่กับปากม้าแบบนี้เลยก็ตามที่เราต้องการให้เขาเลี้ยวไปทางซ้ายก็ดึงซ้ายแค่นี้เองเห็นไหมครับ
อือฮึ
อ่าเลี้ยวทางขวาก็ดึงขวาแค่นี้เอง ถ้าดึงสองข้างเขาก็จะช้าลง
ค่ะ
ดึงอีกเขาก็จะหยุด
ค่ะ
ดึงอีกเขาก็จะถอย เผลอๆถ้าดึงอีกเขาอาจจะยกหน้าได้นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น
ขึ้นมากัน อุ้ยอุ้ย
เท้าซ้ายเหยียบโคลนนี่นะครับ เหยียบ แล้วก็ปีนยืนขึ้นไปก่อน แล้วก็ก้าวข้าม ยืนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ยืน แล้วก้าว ถูกต้อง แค่นี้เอง อ่า ไม่ยากใช่ไหม
เราจำได้ว่าเราเคยขี่ม้าตอนเด็กๆแต่แต่แทบจะจำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
อ่าใช่จะเป็นอย่างนี้ปกติ
อีกนิดนึงก็คือจะตกนะ ได้คอนเทนต์เลยล่ะ
โอเค สวย
เราจะไปตะลุยข้างนอกกันแล้วนะ Out of trail แล้วนะคะ
กดแล้วนะครับตา
ตอนนี้จะไปขึ้นเขาแล้ว พร้อมไหมคะ
ไม่ค่อยพร้อมค่ะพี่พลอยพี่พลอยดูเก่งมาก
ข้างหลังพร้อม
ไปสิ ไป
เตะเลยค่ะเตะเลย
เตะเตะ
แรกของแรก อ่าเราต้องไปเหยียบ
สนุกมากเลยอะ
พอดีเราไม่ได้ซ้อมเลยนะครับเนี่ย
เรามาแบบ
ปกติแล้วต้องเรียนก่อนนะ โอเค
เนียนๆเดียว
ใช่ มอง มองตากล้องข้างล่างเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ดึงเข้าหากัน
City lights, city lights, keeps me up through the Night. We leave it all, leave it all.
อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เนี่ยมือเราต้องอยู่อย่างเงี้ยเข่าอย่างเงี้ยส้นเท้าอยู่อย่างเงี้ยเป๊ะเลยค่ะอันนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน
อ๋อให้อย่างนี้นะโอเค่
ให้อยู่ ใช
It's easy if you let it go. We take a stand in the middle of the night. So take my hand, you will never be afraid again.
สวยมากพี่พลอย สนุกมาก ชอบมาก
Run away, run away. You and me to the sea. We gotta let the music play. 'Cause life is still a mystery.
สนุกมากนะคะวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง pimpatty นะคะ ขอบคุณพี่พลอยนะคะ ที่พามาทำกิจกรรมสุขๆสนุกสนุกๆในวันนี้นะคะ แล้วก็ฝากปงยางมาด้วยนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่ ไปแล้ว
It's easy if you let it go. We take a stand in the middle of the night. So take my hand, you will never be afraid again.